มาครับทุกคนนะครับ เรามาร่วมฉลองปีใหม่กันนะครับ กับกล่องใบนี้นะครับ เป็นการรีวิวแกะกล่องพัสดุซึ่งกล่องใบนี้มีความพิเศษก็คือจะเป็นซองนะครับซองการ์ด YUYU นะครับที่เลิกเปิดแล้วนะครับ เมื่อเจอวิบวับนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับขณะที่กำลังอัดคลิปอยู่นี้นะครับ เป็นช่วงเวลาของปลายปี 66 นะครับ เข้าสู่ปี 67 ไม่สิ ตอนนี้เข้าสู่ปี 67 แล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับอ่ะแล้วเราก็มาเริ่มทำการแกะนะครับซองทั้งหมดเลยดีกว่านะครับ มาร่วมลุ้นกันนะครับว่า SSR เราจะมาหรือเปล่านะครับ ด้านนอกยังคงเฉลิมฉลองกันอยู่นะครับได้ยินเสียงไหมครับนี่นะครับ มาครับ ความลุ้นระทึกครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ กับ 50 ซองตรงนี้นะครับ เป็นนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นการลุ้นการ์ด SSR YUYU นั่นเองนะครับ โดยล็อตนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 50 ซองด้วยกันนะครับ เป็นการลุ้นการ์ดที่เหลือจากที่เจ้าของเดิมนั้นลุ้นไปแล้วนะครับ และเปิดเจอวิบวับไปแล้วนะครับ เรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า 50 ห่อนี้นะครับเราจะได้ SSR หรือเบิ้ลหรือเปล่านะครับ ที่เป็นการ์ดทองนะครับ มาดูกับ 10 ห่อแรกก่อนนะครับ มาดูห่อที่ 1 เลยนะครับ เราจะเปิดอย่างเร็วเลยนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ห่อที่ 2 ครับ โอ้ ธรรมดาแน่นอนครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ห่อที่ 3 ครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ห่อที่ 4 ครับ จะทันไหมนะ ธรรมดาครับ และธรรมดาครับ เปิดแบบนี้กันเลยนะครับ ฉลองปีใหม่ครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ โอ้ซองที่ 5 ครับ ธรรมดาครับ และธรรมดาครับซองที่ 6 ครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับซองที่ 7 ครับ เอาแล้ว โอ้ไม่ใช่ครับ ธรรมดาครับ เห็นหนาๆนะครับนึกว่าใช่ ธรรมดาครับซองที่ 9 นะครับ ใช่ไหมธรรมดาครับซองที่ 10 นะครับ และหนาๆนะครับ ธรรมดาครับ และธรรมดาครับ โอเค 10 ซองแรก ธรรมดานะครับ ไปดู 10 ซองต่อไปนะครับ ไปอย่างเร็วเลยนะครับ มา ห่อที่ 11 ครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ 12 นะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดานะครับ 13 ครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ โอกาสน้อยมากๆนะครับ ที่จะมีทองใบที่ 2 นะครับ เพราะถ้ามีก็คือจะต้องเป็น SSR ไปเลยนะครับ ธรรมดาครับ สรุปก็คือเราลุ้น SSR นั่นเองนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ เป็นการลุ้นที่เร็วมากๆเลยครับ รอบนี้ธรรมดาครับ โอ้ได้108ด้วย และธรรมดาครับ โอ้คู่นี้ดีมากๆเลยครับ การหายากของผมครับ แต่ยังไม่เจอ 77 นะครับ ธรรมดาครับ และธรรมดาครับโคเอม่าครับ ช่วยด้วย ธรรมดาครับ ธรรมดาครับโคเอม่ามาอีกแล้วนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับโคเอม่าอีกแล้วนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ไปดูห่อที่ 3 ชุดที่ 3 ครับ ชุดที่ 3 นะครับ ลุยกันเลยครับ ฉลองปีใหม่กันนะครับ ธรรมดาครับ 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 และธรรมดาครับ ธรรมดาครับ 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 ธรรมดานะครับ ลุ้นมากๆครับ ธรรมดาครับ ถ้าได้นะ คือถือว่าต้อนรับปีใหม่แบบสุดๆเลยครับกับ SSR นะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาอยู่นะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ มาคูวาบาระนะครับ เอาแล้วคูวาบาระ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ผมไม่เคยเปิดเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดานะครับ ซองสุดท้ายของชุดนี้นะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดานะครับ มา ลุ้นกันต่อไปนะครับกับ เซตที่ 4 ครับ อีก 10 ซองนะครับ ยาวๆเลยครับ มา ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ เมมผมจะเต็มก่อนหรือเปล่านะ มา ธรรมดาครับ ธรรมดาอีกแล้วนะครับ ได้ ใบธรรมดามาครบชุดแน่เลยครับ ธรรมดาอีกแล้วครับ ลุ้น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 ครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาอีกแล้วนะครับ มาคู่พี่น้องครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ โอ้ ธรรมดาครับ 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 ธรรมดานะครับ ยาวมากคลิปนี้ ธรรมดาครับผมพยายามเล่นกันนะครับธรรมดาครับ โอ้แล้ว N77 ก็ไม่ออกด้วยนะครับ N77 62ครับโอ้ยธรรมดาครับ61โอ้ยคู่กันเลยนะครับ ธรรมดาและซองสุดท้ายครับของล็อตนี้ ธรรมดาครับ109และ ตองหนึ่งครับธรรมดาครับมาดูเซตสุดท้ายนะครับ50นะครับ เซตนี้ อีก10ห่อนะครับอีก10ซองด้วยกัน มาลุยเลย ขอให้ได้นะครับ SSR 52 ไม่นะครับก็ยังไม่ใช่อยู่ครับ ยัง N อยู่นะครับ เร็วมาก62ครับธรรมดา118ธรรมดาครับ โอ้เอาไงล่ะครับทีนี้ ธรรมดาครับ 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 ธรรมดาแบบเป็น N77 ก็ยัง โอเคอยู่นะ 77 ก็ไม่ออกนะครับ เอาแล้ว ธรรมดาครับ ธรรมดาครับออกเป็น99แทนนะครับเอาละครับมา ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ เอาแล้ว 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 มา ธรรมดาครับ 107 ธรรมดาครับ เหลือสองซองสุดท้ายครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ และห่อสุดท้ายครับ SSR จะมาไหมเอ่ย 35 ครับ และ 77 โอ้โห 77 มาใบสุดท้าย สุดยอดไปเลยครับ สุดยอดไปเลย เอ อ่ะ สรุปแล้วนะครับ 50 ห่อ เราได้ 77 มา 1 ใบนะครับ ลุ้นกันต่อไปครับกับ SSR ใบที่ 2 ผมครับ